แมงจีนูนครับผมเฮีย หักบอ แมงจีนูนตัวนี้หน่อยแต่ว่ามีแต่ไข่เลยครับ ไข่เต็มท้องเลยเด้ สุดยอดครับ
เออเบ๊เบ๊มึงอะเหยียบ
เออนั่นแหละเก็บเลยเก็บเก็บเก็บ
เอาไหม เดี๋ยวสั้นสั้นอีกก่อนสั้นอีกก่อนสั้นกกหน่อยก่อนค่อยสั้นกกไง
โอ้ยใส่ก็หน่อย ใส่ซ้ำนี่ละ
เจ็บเด้อเจ็บเด้อ
เออ
เอา
เตรียมเด้อ
มันเป็นแบบนั้น
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
หนูครบแล้วแล้วที่บ่ทันแม่งเลย
เม็ด
ไปยัง
มาละมาละ
ต้นใหญ่ผุนแห้งคักนี่
โอ้
กูน่ะต้นผุนเดี๋ยวเบิ่งเจ้าซ่องมึงดูน่ะ
เนี่ย
ดำปึ๊ดเดี๋ยวคอยสิสั้น
อี
อันเดือมเมาเมาอยู่พุ่น
จังหลาย
เอาเอาเดี๋ยวสิสั้นก่อน
มันขึ้นพอสิปีนละ
เบสเราเก็บไปนี้เบส
ปีนเมื่อไหร่
ลองดูเขาเก็บก่อนเราเก็บทีหลัง
คุณเม็ดเม็ดอยู่
จะจำเราใช้อยู่โจ๊ก
ที่ โอ้ย
แน่ยักเอาไปพุ่น
เอาเด้อแม่
ยัง
สั้นแล้ว
ไปเบิ่งเนี่ย
โอ้ย
ไปซักอยู่ไป
หมานี่มันก็บินมาไฟนี้จะไปใส่
เดี๋ยวก็บินไปละ เอาเด้อเอาเด้อปั่นพึ่งเลยดิ
อุดักว่าเราอ้ว
โว้
ไปแล้วพูดอะ
เออเออ
โอ้
ไปบ่
ขั้วไปเถอะเราจะตก
มาแล้วมาแล้ว มาอยู่
เยอะ
นะไปไปแตกโซ่โซ่ปั่นพึ่งเลย
เก็บเก็บเก็บ ใส่หมูเนี่ยเก็บ
พูดอะแม่ ฟังเสียงดู
เออ
ไปบ่ไปบ่
มา
เฮ้ยมันบินก่อนเหมือนเดิมมันต้องเขย่าอยู่เรื่อยๆ
เออก็นั่นไปก่อนเก็บไปก่อนเดี๋ยวเขย่าใหม่ไปเรื่อยๆ
อู้เยอะจริง
กูละฟังกูละเต็มเก็บหมด
เก็บลูกเก็บลูก
ถ้าถ้าถ้าเราเก็บนานๆนะพวกน่าจะเยอะกว่าของบ้านพี่อะ
เยอะ
เก็บลูกเก็บเดี๋ยวเขย่าใหม่
พี่เยอะกว่านี้อีก ไม่ได้เขย่าเลยของพี่นั่งรอมัน
เออ
เออแม่ถึง
เยอะ
เก็บเก็บเก็บ โอ้
มาบ่ล่ะคุณล่ะกองไฟพึ่งพึ่งยืน
มามา เออเออเออเก็บใส่
โอ้ ยเฮ้ยมาของจริงว่ะ
อย่ายำเลยฟังลูกอย่ายำเลยนั่งอยู่กับที่
มันอยู่มังเดิมตัว
หนูไปยำมันแม่งตายเบิดเว้ย
อืม
โห
อย่าลุกอย่าลุก
เก็บไม่ทัน
จับอยู่กับที่หนูไม่เห็น
เก็บอยู่กับที่กับพ่อแห้งอย่างนี้ใส่นวดใส่แล้วแล้วโอ้
ไม่ทันแมงเลย
ใส่นวดตาก็ เขาใส่ตา
บอกเลยถ้า
มันว่าหลายตัวเนี่ย
ช่วยแมงจีนูนทั้งชีวิตแมงก็ไม่หมดอะถ้ากินหมดอะ
เก็บแล้ว เก็บเก็บ
อืมอืม
เก็บใส่แล้วปิว
อืม
เอาเก็บเอาเก็บเอา
ไฟนี่ก็เบิดบริษัทเอาฟ้า แย่งลูกเก็บใส่หนูจะยำหนูชอบยำปั่นแม่งตายเบิด
หลายหลายหลาย
เบิ้งให้มันทองทองนะ
โอ้ต้นน้ำอยู่กับที่เลยเนี่ย
เก็บเก็บเก็บนุ่มใส่เอาน้ำมันใส่แน่น้ำมันหน่อย
หน่อยดอกเสียหน่อยไหนจะเบิ้งดูแม่ ที่หน่อยไหนพูนอ่ะ
มันบินได้บ่ล่ะมันตกน้ำ
บ่ได้เก็บใส่ไปเถอะ
ยังเหรอ
แม่นละเนาะขึ้นเก็บใส่อยู่ขึ้นได้น้อยเดียวมันบ่ได้ต่อไฟ
มันขึ้น
ไฟบ่ได้ต่อ
มันขึ้นปีนขึ้นแล้วแล้วมันแตกมันทั้งคืนเนี่ย
จะกระพึ่งเลย
ปัดพึ่งเลยโซ่ๆเลย
โอ้บอกเลยเก็บไม่ทัน
เออนี่กระบวนรอแล้ว ปวดสอบหมดขาคน
โอ้ต้นน้ำโอ้โหเรามีเบลจะได้เยอะกว่าเขานะ สองคนเหรอ
บริโภค
โจ
เนี่ย
โอ้
โจเลย
หัว
เต็มโอ้เต็มหัวอยู่นี่เลยเดี๋ยวไม่ได้เก็บเอาที่หัวอยู่
โอ้ยหลาพอก็เก่งเลย เก็บแม่งบ่ลูก
พ่อแต่หัวมันลิงเลย
เก่งเก่งเก่งโอ้ใส่ใส่ใส่เก็บเก็บเดี๋ยวขย่าไหม เอาเก่งเก่งเก่งเอาใส่ลูกเอาใส่ใส่ใส่
อุ้ยเบสมึงเก็บหลังมึงนี่มึงเมือง
ใส่แป้งใส่แป้ง
กูน่ะกูน่ะตีนมึงอ่ะ
โอ้ยมันตอบน้ำโตคนนี่ก็เขาแห้งเลย
ก็ยังยังอยู่ซื่อๆกับพ่อ
แม่นั่งอยู่บนเก่าเก็บใส่
บ่ต้องลูกบ่ต้องลูกเหยียบมันยังวะ
น่ะมองอีฟางเต็มอยู่น่ะตาเหลืองมอง
ป้างบ่ต้องอันลูกหนูชอบยำแม่งนางเก็บอยู่กับหมองก็บินลงเก็บเอาเก็บเอา
ถ้าแต่น้ำมันบินลงไม่หวานน่ะ บินลงหรือไม่
บินลงว่าไฟนี่
มันบินพวกคนใหญ่เนี่ย
ลงอยู่ โอ้ยกอตามเสื้อเลย
ออก ออกไปเลย
ออกกันเลยใส่กอกันแล้วบินได้
อืม พ่อเนี่ยครับเดี๋ยว
เก็บเก็บลูกเดี๋ยวไปเงาอีกท่านอีก
เปล่าเปล่าเก็บก่อนไฟอยู่
เก็บก่อนให้เฝ้ามันยังอยู่เนี่ยบ่เบิดดอก
น้ำดูบลิง
โอ้ยอยู่วัดโสสันมุงมังมัง
เก็บเก็บเดี๋ยวคอยหาสอบไทยก่อนมันสิออกเบิด
เอามาใส่ได้ยังว่าเศร้าใส่โอ้ มีหอมแม่เขาหอมหัวคน
เออ
ไปแม่ได้อีกเนี่ย
เลยยังจะเก็บใส่อยู่นี่ มันบินออกได้คือว่า
บินออกเรื่อยใส่กระสอบไว้
บินได้ไงบ่คือไม่มองเลย
เอาไปให้พ่อหนูไม่ต้องเข้ามา
มันกอกันแล้วก็บินหนี
มันก็บินออกไปสั่นแหละ
มันอันนั้นมันออกไปนี่
พ่อแม่เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์หรอ
เอาให้พ่อหนู
บ่เบิดออกนะ
น้องเอาฟ้าให้หน่อยดิ
โอ้
เหลือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ปันมิมปันพึกเลยตอมหูตอมตาเลย เพื่อนที่ควายกินแซ่บๆกลัวห้องโรงเรียนพร้อม
โอ้ยโรงเรียนกัน
พรุ่งนี้ไม่ได้ไปโรงเรียนจ้า
มึงเลื่อนหยุดวะ
ใช่แล้วจ้า
โอ้ยดีๆกลัวกินอยู่บ้านสั่นเซลๆอยู่บ้านละ
หยุดสี่วันหนึ่งตัว
มุยน้อยกะ มุยน้อยก็หยุด
หยุดสี่วันลุงกึ่ม
อืม
ครับ
มันกัดหนู
เอาหนูจะพูดไทยทำไมอ่ะหนูเป็นเด็กลาวนะ
เด็กไทยเว้ยเนาะลูกเนาะ
หนูว่าไทยเหรอ
เด็กไทยเว้ย
ว่าเลยเดี๋ยวว่ามันกัดหนู
โอ้
ใช่ เอ้ลูกล่ามาห้องไทย
โอ้ไม้แล้วน้ำไปฉาย
ใส่ห่วย
สองได้แค่ตัวเดียว
ทิมใส่น้ำเนี่ย
ที่เหลือ
โอ้เนาะ
เก่งอ่ะ
ตายเลย
โอ้ยบางนี้เฮ็ดไปเรื่อยๆเลย
ไม่ได้ทำอะไรระวางไว้เฉย
โอ้วางเส้นไต
มาละมั่งหนีเบิดละมั่งบินออกเบิดเก็บใส่กระแป๋งอะนะ
เยอะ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 
เป็นห้างจริงไหมแม่
นั่งมาได้ดีวะเสือสมพู่น่ะ
อ้าวแมงมาเลยเห็นมาเก็บพื้นเร็วๆเก็บใส่กันนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
เยอะเยอะนะ
บางตัวน้ำได้เฮ็ดไปเรื่อยๆมึง
เอามาใส่
มันบินล่องเอง
โอ้ยมันจะบินลงเองก็บินออกตัว มันบ่มีน้ำ
บอก
อือ
มันบินออกรถแล้ว
อือ
กูจะบ่ให้มันกินน้ำมันเป็นทีแล้ว
เหลียว
เฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวอยู่เว้ย
อืม
โอ้ยบ่มีไฟนะเนี่ย
ได้ไหม ฮะดูได้ไหม น่าเก่งดูได้ไหม
ว้าว
ดูได้ไหม
สุยลากูบ่ได้จักคนเว้ย
อยู่ในหมอ
สุยลาบ่ได้เว้ย
ที่บอกอยู่ในหัวก็อยู่ในหมอไปล่ะ
จับจับ เออจับเร็ว
อยู่ในหมอ
บ่จับบ่เร็วมันออก
โอ้โอ้เอาใส่กระสอบ
จับบ่เร็วบินเราบินนี้
ได้ยังเดี๋ยวเศร้าใส่กระสอบ
เอาเศร้าใส่รถเริ่มมันบินไปเรื่อยนี่
เก็บใจก็ได้เหรอ
ออดมืออื่นเศร้าบ่เหลือจักโตดิกูว่ามันบินออกเบิด
เอ้าก็ยังว่าเอาใส่ผ้าเขียวลักหนีออกเบิดเลย
ว้าวพี่บ้าว่ามันหมุนออกได้ก็น่ะ
ก็เอาใส่กระสอบเลย
ว่านี่ได้น้อยนึงว่านี่ลอกเก็บได้น้อยนึงมาจะมือเศร้าบนออกเบิด
หมุนออกเป็นเป็นหู เป็นหูมันนะ
เหลือจักโต มันแต่มันเขามุ่งหยังเขามุ่งมันยังหมุนออกได้เบิด
เอ้ย เออ
เรื่องเขาในมุ่งมัน
จะเป็น
เอาเส้นน้ำไปคือเก่าแล้วมันบ่ออก
กูด่ะมันนี่มันเห็นใจเยอะๆนี่กูด่ะโว้ กูด่ะตีนหัวน่ะ
โอ้ยกีฬามันเก่งแต่ว่ายังมารับบ่นอนเก็บแม่งโดยเฉพาะ
เอามา
ไหนลูก
มันกัด
โอ้มันบ่กัดหรอกลูก
มันมากัดเนี่ย
โอ้ เพียงอ่ะฮะ จับจับจับมาเร็วมาเร็วมาเร็ว
นี่มาเร็ว
เก็บฟังยังถึงตรงนี้นี่เก็บ
มึงดูอยู่กันตากัน
ลงมาบ่ซุ่มต้นอยู่
ลงมาแล้วสอง
เอาเขย่าแล้ว
บอก
สองครั้ง
เก็บน้ำมาท่านอยู่นี่เก็บแล้วก็เขย่าไม่อีก
บ่
มันมาถึงนี่แต่แม่ถึง
มาเบิ่งตุ้ง
เออก็ยังว่าอัน อันเฮาให้เล่าคืนขย่าเมื่อคืนน่ะนะมันมันมาแต่มันบ่ลง
ย้อนบอกตัวน้ำละตะเลียนอยู่บางหันก็สั่นปานนี้เต็มสอบแล้ววะ
มันบ่ลงมาทางใต้
ว่าจะมาเฮ็ดที่หยังไปใส่ได้กับห้างหักใบใบใส่พระวันมันก็ใส่
โอ้
บิน
แม่
โอ้
ล่อง
เต็มอันนี้น้องเลย
ไตออกกันเนาะมันมีน่ะ
บินลงมันก็บินออกคือเก่าตัว
แม่แย่งของ
ใส่น้ำใบขึ้นใบใหม่มันก็กินออกรถนี่เดียว
ที่ว่า
เนี่ยเนี่ยเอามา
เศร้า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 จม
แต่ลงน้ำมันยังบินหนี
เต็มกางเกงเลย
เศร้าจมเศร้าจมเศร้าเศร้าเศร้า
บินแล้วเนาะ
เอ้าเก็บเก็บ
ไปล่ะล่ะอยู่ตรงนี้
นั่นนั่นนั่น
อืม
แม่อยู่เก่งเนาะ หันหลัง
เออมันก่อน
หันหลังโอเลี้ยง
น่ะเฮ็ดไปแล้ว
หันหลัง
เพิ่นว่าเอามาละ
อีหลารอเบิ่งแม่งก็พอบ่ลูก
เด้งเด้ง
พอเท่ให้เบิ่ง
เฮ้ เฮ้
เออเดี๋ยวพอเท่ให้เบิ่ง สามสองหนึ่งอึ๊บ โอ้โอ้โอ้ฟังเนี่ยออกคุณเก็บลูก อย่าตามกล้องอย่าตามกล้องอย่าตามขากล้อง เออออกมาพ่อออกมา นี่เห็นไหมครับว้าว เมืองน้ำเขียวยาวเลย ขี่ มากึมขังใส่กระสอบไว้เมื่อคืนนี่ เขียวเบิดละทอดได้ เนี่ยเห็นบ่ตัวนี้หน่อยแซ่บเด้อครับนี่มีแต่มันเด้อเนี่ยเฮ้ยมีแต่มัน มีแต่ไข่โอ้ยบ่ผิดบ่ถึกนี่ครับ สุดยอดบ่ โอ้บ่โลนึงวันเนี่ย เดี๋ยวมาแรงบ่าวกึมสิจับอีกเทื่อนึงครับใบไม้บ่ท่านหล่น นะมึงดู โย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 
ดู ดูดูก็
เออได้ทอดให้หลาพอกินเนาะลูกเนาะ
เดี๋ยวจด
อืม
เดี๋ยวจดเดี๋ยวจดใน ในหน้าคุณเนี่ย
น้ำบ่ท่านอาบบ่ต้องท่าดอกหนู
เจอ
แล้วพอถ้าเปล่งจังหน่อยก็ออกกล่องหนาขาวๆนะแม่ หนาดำเลยเว้ย เห็นว่าขี้หายก็อย่าหายขี้หายตืมอะไรเนาะเนาะครับเนาะ เขาว่า พาลูกสาว มาบอกล่าจบคลิปครับ เดี๋ยวให้เบิ้งแมงกินนูนก่อน แมงกินนูนที่ไต่เมื่อคืนนี้มากึมเก่า ล่างน้ำครับผมแล้วก็เศร้าๆให้ ขี่เพิ่นออกเบิดแล้วแล้วบ่าวกึมก็มาขังใส่กระสอบปุ๋ยไว้คือเก่าครับเพิ่นค่อยบ่ตายเนาะเดี๋ยวที่นี่เดี๋ยวสีเฮ็ดกินบ่าวกึมเสียวล่างมาอีกเด้ล่างแล้วก็เศร้า มาใส่กระสอบปุ๋ยไว้คือเก่าครับถ้ามันถ้า ถ้าบ่ต้องให้เพิ่นตายนะเนาะครับเนาะแม่นว่าเฮากินเบื่อเฮากินบ่เบิดที่ไหนเฮาอยากปล่อยเพิ่นคืนธรรมชาติได้ บ่ตายวันเถาะ นี่ในนี่ครับ มาคือบ่ทันได้กลัวได้ปนดอกครับ ไอ้นี่เดี๋ยวจบคลิปนี้บ่าวกึมก็สิ
ไป
ยักเบ็ดไปจักสิบหลังครับผมนี่
ไป
อันนี้ได้เลยก็ซื้อไว้แล้ว
โอ้
เอาไว้แต่ใส่อันที่ลองไปใส่อยู่ห่วยครับใส่ปรากฏไปยังอ่ะนะ
อ๋อมัน
คลิปนี้บ่าวกึมศิลาทำนี้นะครับเด้อขอบคุณที่รับชมครับอย่าลืมเป็นกำลังใจบ่าวกึมแน่กดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ เตรียมบัดดีกล่อง กดกระดิ่งนำเพื่อพลาดทุกการอัปโหลดคลิปใหม่ของบ่าวกึมครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีแล้วสวัสดีครับ สวัสดีแล้วเร็วที่กล่องก่อน เร็วเออโอ้จริงๆบ๊ายบายนะบ๊ายบายนะ
บาย
เออโอเค ขี้หมูกเศร้ายัง ขี้หมูกเต็มดี พาน้องกันเตรียมไว้ยังพาอาบน้ำเนาะ เดี๋ยวไปอาบน้ำ